สวัสดีครับทุกๆคนก็วันนี้กลับมาพบกับช่องผมเหมือนเคยนะก็คลิปนี้เป็นคลิป PVP ซึ่งคลิปเนี้ยผมจะทำตอนที่วันจันทร์พอดีมัน re-rank มาใช่ไหมมันเป็นวันที่7เดือน7และคลิปเนี้ยคลิป PVP คลิปที่7พอดี ผมมีของดีจะมานำเสนอทุกคนด้วย โอเคก็อันเนี้ยมันเพิ่งรีอาทิตย์มาแบบสดๆเลยของวันจันทร์นะผมอัดตอนวันจันทร์ ก็น่าจะลงวันจันทร์คิดว่าโอเคแต่ว่าผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยก็คือยอนฮีผม C6 แล้วฮะทุกคน ก็เปิดของให้ดูกันอีกสักทีนึงเนาะวานเนซ่าเนี่ย ที่ผมอาจจะเรียกว่าสนาจงจำเอาไว้มันก็เป็นตัว1ดาวแล้วผมก็ทำเป็นบล็อกร้อยก็ไม่ได้อึดมากผมพูดจริงๆโดนแทโอปัดปั๊บปั๊บปั๊บก็ตายเหมือนกันยูชินแน่นอนว่าบล็อกไม่ร้อยแต่ว่ามันเป็นตัวแบก speed นะก็ทำได้แค่นี้แหละ ส่วนตัวต่อมาคือเมลคีก็เป็นตัวแบก speed ของทีมผมเหมือนกันแต่ว่าโชคดีหน่อยทำได้เป็นบล็อกร้อยเลยก็เป็นของหลังกว่าก็เลยใส่ของได้ดีกว่าแค่นั้นส่วนซิลเวสตาก็แน่นอนว่าของเหมือนเดิมเป๊ะไม่ได้เปลี่ยนซิลเวสตาของมานานมากแล้วเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มอุปกรณ์ด้วยผมมัวแต่ไปฟาร์มหาเพชรแล้วก็เอามาลงไอ้นี่อยู่เฉยๆเอามาลงกับกดตู้นั่นแหละก็จนได้ยอนฮีมา ยอนฮีผมก็ C6 เรียบร้อยของเนี่ยก็ตามนี้ไม่ได้ดีมากไม่ได้ดีเลิศเลออะไรแค่ผมเน้นที่มันจะเร็วได้เท่าที่สุดที่ผมจะทำไหวนะ แล้วก็ แค่ให้มันแรงนิดหน่อยซึ่งจุดอ่อนไม่ค่อยมีโอเคซึ่งการ setting skill เปลี่ยนไปแล้วของผม setting เป็น skill ของยอนฮีแล้วก็ยอนฮีอีกอันหนึ่งเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีอาการว่าไอซิลเวสตาเนี่ยปาด skill ล่างไม่ตายทำให้ยิง skill บนใส่แทโอแล้วแทโอก็ไม่ตายอยู่ดีใช่ไหมอันนี้ผมเลยตัดปัญหาเรื่องนั้นก็คือถ้าเกิดยอนฮียิงโดนคือตายแน่นอนโอเคปะ ไปเริ่มกันเลย มา เจอฝ่ายตูตั้งรูปโปรไฟล์มันคนอื่นด้วยแล้วเราโยนมาก่อนเลยไงอุ้มมาหลับใครได้ด้วยหลับลีน่าผ่าตูได้ตัวเดียวแล้วตีไปอีกหนึ่งดอกหลับใครไม่ได้เลยฮะจังหวะแบบนี้เจอฝ่าตูเป็นทีมกึ่งอื่นนะโดนทุ่มคืนมาเรียบร้อยยอนฮีที่เราอุตส่าห์ทำ damage มาหลับไม่เป็นไรซิลเวสตาเรายิง skill บนไม่จังหวะนี้เก็บแน่นอนว่าในส่วนของแทโอตายแล้วเกิดใหม่ไปทันทีเมลคีที่เราใส่มาก็ตายไปแล้วไม่เป็นไรนะเมลคีทำหน้าที่ของเขาไปแล้วก็ตายได้โอเคมา โดนตีกันไปปอบแปะแน่นอนว่าซิลเวสตาผมใส่ skill ไปเกือบเก็บยอนฮีฝั่งเขาได้แต่ยังไม่ตายฮะแล้วซิลเวสตาโดดไปตีจุดอ่อนยอนฮีฝั่งเขาตายโดนปัดกลับคืนมาตอนนี้โดนปลุกหมดแล้วยกเว้นในส่วนของไอยอนฮีฝั่งผมนะยอนฮีฝั่งผมเขาใส่เป็นในนี่มาใส่เป็นskill มัน up ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นมันทำให้ได้วอยคิว4แทนแล้วพอปัดมาจังหวะนี้ ตายหมดทีม แทโอนี่ยังคงเป็นตัวที่ สุดยอดเหมือนเดิม หมายถึงว่าเมลคีออกมาไม่ได้เอามาแก้ทางแทโออะไรอะแทโอยังคงเป็นตัวที่เก่งมากๆนะ
決断の時が来たわね。
แล้วตอนนี้ผมไม่ได้เปิดก่อนนะฝั่งป่าตัวทีม speed เวทเหมือนกันเปิดมาด้วย skill ของเมลคีนี่ไงแต่ตันใครไม่ติดเลยสักคนอะไรอะไม่รู้แล้วฮะแต่ผมทุ่มสู่แล้วจังหวะนี้หลับเมลคีฝั่งเขาไปได้แล้วก็ตีหนึ่งทีไม่ได้ตีว่ะฝั่งเขาได้ตีก่อน2ฮิตเลยแล้วก็ทุ่มคืนมาแน่นอนว่าเมลคีฝั่งผมตายไปแล้วเรียบร้อยยอนฮีผมยิงมาซิลเวสต้าเขาติดเลือดหนึ่งแน่นอนนะจังหวะแบบนี้ตีกันไปปอกแปะแล้วเนียโดดกระทืบมาเพิ่ม cooldown ฝั่งผมเพิ่มได้กี่ตัวเพิ่มไม่ได้โอ้โหเพิ่มไม่ได้เกือบหมดเลยฮะเหลือแค่ไอ้นี้ตัวเดียวที่ยังรอดมาได้
時の砂に
วาสนาแล้วแข็งคืนไปจังหวะนี้แข็งฝั่งเขาได้หมดเลยแต่ว่ายอนฮีฝั่งผมก็ติด
飲まれなさい。
ช็อตจากในส่วนของเนียเหมือนกันแล้วปั่นไปอีกดอกหนึ่งเพิ่ม cooldown ได้หมดอย่างนี้ต่อให้หลุดออกมาก็ยังไม่มี skill ใช้ฮะโดนผมตีไปอีกดอกหนึ่งแล้วแน่นอนว่านำเลียบใส่ skill ข้างล่างแล้วปิดเกมไป เกือบไปแล้วนะตอนเมื่อกี้ตอนนี้แบบว่าเนียกระโดดมากระทืบผมด้วยผมแพ้แล้วจริงๆยังดีนะที่ยอนฮีเรายังมีเกราะเพราะว่ามันก็ทำให้มันได้รับ damage น้อยลงใช่ไหมโอเคตอนนี้เริ่มมาถึงผมได้เปิดก่อนนะทีมฝ่ายตูเป็นทีม
決断の時が来たわね。
speed เวทที่ใส่แทโอเพื่อเป็นตัวเก่งไม้ท้ายเฉยๆแล้วตีไปอีกดอกหนึ่งจังหวะนี้หลับให้ได้หรอแล้วหลับในส่วนของตัวเปิด skill เขาได้หมดเลยนะทำให้แทโอที่ไม่ถูก setting skill ไว้เนี่ยออก skill มั่วๆมาในจังหวะนี้แล้วยอนฮีผมยิงมาอีกดอกหนึ่งแทโอเขาไม่ตายฮะไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ยใส่มาอึดจัดอย่างนี้คือฝั่งผมก็แน่นอนว่าต้องใส่ skill ของซิลเวสตาแบบมั่วๆไปแล้ว เรียบร้อยแทโอก็คืนชีพมารี skill โดดไปจิ้มอีกทีหนึ่งมีคนตายอย่างนี้ตีปลุกวาสนาฝั่งเขามาวาสนาตื่นมาปุ๊บใส่ skill เลยเรียบร้อยฝั่งผมติดช็อตไป2ตัวติดแข็งไม่ได้ติดช็อตแล้วแน่นอนว่าใส่
私の
skill ไปจังหวะนี้ stun แทโอได้แล้ว stun หนำเรือไม่ได้ด้วยฮะอย่างนี้ผมได้ใส่ skill ฟรีครั้งหนึ่งเมลคีใส่อัดไปเลย2 skill เบิ้ลแล้วจอนฮีตีไปจังหวะนี้ติดโควิดเรียบร้อยกันปอบแปะปอดแปดปอดแปดแล้วใส่ skill ซ้ำหนำเรือไปดอกหนึ่งแล้วฝั่งฝ่าตูความหวยไม่ทันหายความตายเข้ามาแทรกอย่างนี้แล้วแน่นอนว่าใส่ skill หนำเลียบสวนคืนมาผมไม่ตายสักตัวไม่ติด stun เลยติดแค่เมลคีตีคืนไปก็ตาย ภาค delay จริงไม่ได้เสียง delay โอเคไหมคือเกมมันจบไปแล้วแล้วผมพากต่อ มาเกมถัดมาเลยฝั่งผมได้เปิดก่อนฮะผมทำยอนฮีมาหวังมันจะแรงพอที่จะฆ่าฝั่งเขาไปเลยเนี่ยผมทำมาเพื่อแบบนี้เลยนะแบบฆ่าในส่วนของไอรีนของฝั่งเขาให้ได้เพราะถ้าเกิดฆ่าได้ปุ๊บมันคือได้เปรียบเลยทันทีเพราะฝั่งเขาจะไม่มีตัว CC แน่นอนแล้วก็ตีกันไปปอแปะจังหวะนี้แล้วยิง beam ไปแน่นอนว่ามีคนสลายส่วนยอนฮีเขาติดแหวนหนึ่งฮะตีมาอีกทีเมลคีผมก็สลายเหมือนกันไอเมลคีเอ้ยโอเคโดนตีไปแล้วซิลเวสต้าใส่ skill ล่างมาจังหวะนี้เก็บใครได้ด้วยแล้วเก็บได้ฮะอย่างนี้ติด chain แน่นอนแล้ว chain ไปเรียบร้อยแทโอตายคืนชีพมาในร่างซอมบี้แล้วโดนตีจังหวะนี้ไม่มีใครหลับเลยอย่างนี้แทโอปาด skill ล่างคืนมามีคนตายหรือเปล่าและแค่เกือบตายฮะยังไม่ตายโดนแทโอตีไปติดเลือดหนึ่งแล้วแน่นอนว่าซิลเวสต้าผมยังคงสวน skill ไปจังหวะนี้แทโอตายไปก่อนโดนเขาตีมาแล้วตีคืนมาเขาไม่ตายเขาปั่นคืนมาจังหวะนี้ตายหรือเปล่าฮะแล้วเรียบร้อยซิลเวสต้าตายอย่างนี้เป็นวาสนาฝั่งขวาชนะไป แล้ววาสนาเขาเป็นแบบ C2 เลยนะเพราะหัวไอ้นี่มาเลยหัวเทา
決断の時が来たわね。
มา ฝั่งผมได้เปิดก่อนแล้วยอนฮีทุ่มมาหลับ5เป้าหลับให้ได้หรือเปล่าแล้วหลับใครไม่ได้เลยแบบนี้หลับไปได้ก็อีวานตีปลุกขึ้นมาด้วยอย่างนี้ฝั่งเขาคุมยอนฮีขึ้นมาแน่นอนว่าหลับแล้วหลับติดด้วยครับฝั่งฝ่าตูตามในส่วนยอนฮีผมติดอย่างนี้ซิลเวต้าออก skill บนไปเลยแล้วแน่นอนว่าแทโอโดนวาสนาตีดอกสุดท้ายตายไปอย่างนี้คือชีมันเป็นร่างซอมบี้ C7 จะแบกไหวหรือเปล่าแต่ damage แม่งแรงมากแม่งน่าจะแบกไหวแล้วฮะจังหวะแบบนี้แล้วเมลคีพอออก skill ล่างถ้าเกิด stun ได้ก็คือจบแล้ว stun ใครไม่ได้เลยฮะผมเลยทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะใส่ skill อยากจะใส่เซตหมอผีให้กับเมลคีแน่นอนว่าเมลคีโดนตีตายไปจังหวะนี้ก็คือน่าจบแล้วเพราะอีกคนนึงติด stun อยู่ด้วยแล้วโดนตีไปติดจุดอ่อนโคตรแรงเลย4,700คือเลือดของวาสนาผมเนี่ยมันมีเลือดแค่ 6,000 นะ 4,700 ก็คือเกือบตายอ่ะ ไอแบบเมื่อกี้มันก็คือติดบล็อกกับติดไอ้นี่พร้อมกันนะติดบล็อกก็ติดคีมันจะทำให้เหลือเป็น damage ธรรมดาแล้วก็นับแค่จุดอ่อนอย่างเดียวโอเคแล้วยอนฮีผมทุ่มไปจังหวะนี้เรียบร้อยฝั่งเขาตายไป1คนหลับไปอีก2แล้วตีไปอีกจังหวะหนึ่งเสียชีวิตแรกมาในส่วนของไอรีนมาก่อนแล้วแทโอเขา C2 ปาดมาจังหวะแบบนี้ผมตีไปปอแปะไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วยิง beam ไปอย่างนี้แถวหน้าเขาละลายหมดสิ้นนะ แล้วตีกันไปอีก2ปอแปะแล้วแทโอได้ปาดมาทำไมแทโอเขายังเลือดเต็มวะ โอเคแล้วก็จิ้มแทโอไปหนึ่งทีตีแทโอตายแบบนี้แทโอคืนชีพมาเป็นร่างซอมบี้โดนซิลต้าล้างชีวิตทิ้งไปทันทีอย่างนี้ไม่ได้เล่นแล้วฮะเหลือแค่วาสนาฝั่งเขาจะออก skill มาแล้วทำให้ผมแข็งได้มากพอที่จะแบกหรือเปล่าแล้วแน่นอนว่าวาสนาเป็นวาสนาโรงงานเดียวกับผมฮะไม่แข็งใครเลยสักคนนึงแล้วยูชินผมหนำเลียบสวนขึ้นมาเรียบร้อยติดแข็งโดนตีติดคีด้วย
実験成功だ。
มาเกมที่7มันเกมมันเร็วไปเปล่าวะทุกคนหรือผมคิดไปเองไหม
決断の時が来たわね。
คิดไปเองแหละแล้วก็เริ่มมาถึงเจอป่าตูเป็นทีมอึดเวทผมก็ยัด skill ไปก่อนจังหวะนี้เมลคีเขาเกือบตายแล้วตีไปอีกดอกหนึ่งหลับยอนฮีเขาไม่ได้ยอนฮีอย่างนี้ได้สวนขึ้นมาหลับไปอีก5เป้าเรียบร้อยหลับฝั่งผมไม่ได้2คนเป็นตัวที่ไม่วันตื่นแน่นอนแล้วยิง beam ไปจังหวะนี้เก็บชุดแรกของเมลคีเขาไปได้โคตรแรงจริงๆเลยฮะยอนฮี C6 แล้วอย่างนี้วาสนาโดนล้างเฮ้ยติดคีแล้วตายเลยทำไมมันแรงขนาดนั้นแล้วยิงไปตอนจังหวะนี้ไม่มีใครตายแล้วโดดไปจิ้มอีกทีหนึ่งพี่ดีหรือเรื่องนิดเดียวฮะอย่างนี้ฮิวกลับขึ้นมาเอาอย่างนี้ฝั่งถึกแอบได้เปรียบนะเนี่ยเพราะยังไม่มีใครตายเอาไม่นี่หว่าตายแล้วคนนึงแต่ตีไปจังหวะนี้เก็บใครได้หรอแล้วซิลเวสต้ายังเก็บไม่ได้ฮะแบบนี้เมลคีตายไปแล้วด้วยไม่เหลือใครให้ มาฟื้นลงฟื้นเลือดเอ้ยมาแบบกินพวกตัวอื่นแล้วฮะจังหวะแบบนี้ต้องลุ้นว่าหนำเล็บจะออก skill ข้างบนนะแต่ว่าไม่ออก skill ข้างล่างแล้วแต่ไม่เป็นไรช็อตยอนฮีอยู่ฝั่งเขาไปได้แล้วตีอีกทีนึงเหมือนว่าจะตายไป2คนเลยเหลือแค่ลีน่าคนเดียวฮะเหมือนว่าทีมนี้เขาจะทำมาอึดไม่พอนะ แล้วแน่นอนว่าหนำเลียบซ้ำไปอีกไม่ติดอะไรเลยนอกจากตัดฮิวตีไปปอบแปะเอ้ยอึดจริงว่ะทำไมอึดขนาดนั้นวะ
実験成功だ。
แต่ก็จบไปไง นี่แล้วเมลคีเราที่เป็นตัวไว้เคลียร์ทีมแท้งตายไปตั้งแต่เริ่มแบบไม่ทำอะไรก็ออกมาโชว์ตอนจบ มา
決断の時が来たわね。
รอบที่ 8ฝั่งฟาตูได้เปิดก่อนฮะแต่ว่าเปิดด้วย skill ล่างของแทโอปาดมาจังหวะนี้ยังไม่มีใครตายโดนตีซ้ำเองหนึ่งดอกทุกคนเจ็บแต่ไม่เป็นไรเพราะยอนทีผมทุ่มคืนไปแล้วหลับฟาตูไปได้4เป้าเฮ้ยหลับอะไรได้ขนาดนั้นแล้วทำให้อีวานออก skill มั่วซั่วมา stun ไปที่เมลคีขอบคุณมากเมลคีไหนทำหน้าที่แล้วยอนทีผมยิงคืนไปได้แล้วว่าเกือบตายฮะแทโอยังไม่ตายโดนตีอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ตายฮะเหลือเลือดกระมินกระมิน แล้วฝั่งเขาได้ออกตีมาอีก2รอบแบบนี้แสดงว่าผมจิ้มไปที่ลมแน่นอนแทโอได้ใส่ skill แบบว่า opening สุดๆเอาแล้วหลับไปแล้วตื่นมาแล้วโดนข้าม skip ช่วงใส่ skill ไปพอดีเหรอแล้ววาสนาใส่ skill ไปแข็งอีกเอ้าอย่างนี้แทโอไม่ได้เล่นพอดีฮะ โคตรซวยเลยทีมป่าตูเมื่อกี้ แล้วแน่นอนว่าสนามผมก็ตีทำได้แค่แบบล้างๆคือถ้าเกิดมัน C2 เมื่อกี้แทโอตายไปแล้วแล้วถ้าเกิดสมมติแบบว่าสนามมัน C2 ใช่ป่ะทีมเนี้ยมันจะสู้กับไอตัวของแทโอได้แบบดีกว่านี้อีกนะเพราะว่ามันล้างชุดแทโอได้ด้วยแบบ2 skill แล้วไม่ใช่ skill เดียว ในตาถัดมาอันนี้เป็นไม้ที่9หรือไม้ที่10แล้วผมไม่แน่ใจฝั่งป่าตูได้เปิดก่อนนะเปิดด้วย skill ของแม่ไอรีนแน่นอนปามาช็อตได้เยอะแน่นอนแล้วช็อตในส่วนของโอ้โห ไอ้นี่ของผมไม่ได้อะยอนฮีแล้วแน่นอนว่าเป็น skill ของซิลเวต้าออกแทนแล้วตีไปปอบแปะจังหวะนี้ไม่มีใครติดเลยยอนฮีฝั่งเขาทุ่มมาอีกอย่างนี้หลับหมดนะฮะเหลือแค่ตัวเดียวที่ได้ออก skill แล้วเอ้าแล้วเขาปลุกขึ้นมาจังหวะแบบนี้อย่างนี้ซิลเวต้าได้ฆ่าคนอย่างนี้ติด chain แน่นอนแล้วสับไปโดนนี่ข้างหลังด้วยได้วาสนามาอีกตัวอย่างนี้จ่อกองฝั่งเขาหายด้วย damage ของแทโอยังจะพอหรือเปล่าเชี่ยไม่ใช่แค่พอแต่เกินเลยด้วยฮะจังหวะแบบนี้ตบมาโคตรแรงแล้วตีไปหลับๆตื่นๆนะในส่วนของยูชินไม่หลับไม่ตื่นแล้วถ้าเกิดโดนใส่ skill แบบนี้แล้ววาสนาผมลุกขึ้นมาใส่ skill ไปยังฆ่าแทโอเขาไม่ได้แล้วไม่ได้ใส่ skill แข็งด้วยโดนตีไปหนึ่งปอแปะแทเอ้ยโอ้โหแล้วจิ้มมาจังหวะนี้เรียบร้อยมีคนตายติด chain เหมือนกันนะในส่วนของเดลโลน ไม่ใช่อะไรนะคือที่ภาคติดขัดนี่คือจำชื่อตัวละครไม่ได้ไอเดลโลนนี่ไม่ค่อยได้เจอว่ะ ไม่ค่อยได้ออก skill ด้วยประเด็น มาไม้สุดท้ายแล้วฮะฝั่งผมได้เริ่มก่อนแล้วเจอฝั่งตัวเป็นทีมอึดแบบอึดจริงๆอ่ะเพราะใส่เจฟคู่กับพวกนี้ด้วยแล้วผมหลับไปเขาไปได้เกือบหมดเลยฮะ cancel skill ทุกอย่างไปได้แล้วโอ้โหลุกฝั่งเขายกโล่เลยว่ะ โอ้โหแล้วยอนนี่ยิงไปแน่นอนว่าตื่นขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เขาออกคิวแน่นอน โอ้ผมทำได้อย่างเดียวเลยฮะตอนนี้ก็คือรอ skill ในส่วนของไอ้นี่ออกนะ ในส่วนของไม่หนำเลียบก็ไอ ชื่ออะไรวะเอ้าอยู่ดีจำชื่อไม่ได้เฉย ไม่เป็นไรโดนเลโตมาก่อนติดไฟเผาไป2ดอกตีไปหลับไปอีก2คน แล้ว วาสนาออก skill ข้างล่างมาจังหวะนี้ปั่นเขาไปได้อยู่นะค่อนข้างเจ็บอยู่ แล้วเขาโขก stun มาจังหวะนี้ stun ใครไม่ได้เลยฮะทำไมเขาซวยอยู่เหมือนกันนะจังหวะแบบนี้ แล้ววาสนาออกครบ2 skill เลยแข็งสปีเก้ไปได้เฮ้ยอย่างนี้สวยอยู่ฝั่งเขามี skill ที่ออกแล้วโอ้โหแล้ว skill cooldown กลับมาพอดีฮะอย่างนี้เขาได้ buff heal นะก็คือแบบชิวๆแล้วหนำเลียบออกอย่างนี้ก็คือเรียบร้อย buff heal โดนตัด heal ไปแล้วแล้วโดนผมซีซีไปทั้ง5ตัวเลยแล้วเอาแล้วมีคนตายไปก่อนโดนติดไฟแล้วแน่นอนว่าสับไปจังหวะนี้มีคนตายอย่างนี้ซีเบต้าเรา chain ฆ่าไปได้อีกคนนึงแล้วตีปอกแปะไปไม่มี skill ที่ออกนะฝั่งผมเนี่ยฝั่งเขาติดแข็งเลยไม่ออก skill เหมือนกันแล้วตีไปอีกหลับไปอีกโอ้โห ตีไปอีก ฝั่งเขาหายตาแล้วหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยพี่ดีตื่นขึ้นมาแบบนี้ยกโล่ให้เพื่อนนะอย่างนี้เพื่อนก็คือมีกัน damage กันเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งแล้วยิงไปจังหวะนี้เก็บได้หรือเปล่าเก็บหยิบพี่ดีไปได้ฮะแต่ว่าลูกนั่นเหลือเลือดอยู่อีกนิดนึงแล้วปา skill มาดอกสุดท้ายเก็บซิเวต้าไม่ไหวฮะแต่ซิเวต้าผมตีคืนไปมันตายอยู่แล้วตีไปฝั่งนี้เจฟไม่โต้อีกยอดพี่ผมทุ่มซ้ำเมลคีที่เอามาสู้ทีมแท้งก็ไม่ต้องเล่นก็ยังชนะได้ฮะ damage ของยอนฮีC6นี่มันแรงพอจริง อันนี้คือผมจะบอกว่าเป็นประวัติการเลยมั้งที่ทีมของผมอะ ยืนอยู่ rank 5,000 ได้ตอนวันจันทร์ที่เปิดมาเลยอะส่วนใหญ่วันจันทร์ที่เปิดมามันจะโดนตีกับลงไปที่ 4,000 กว่าๆ 4,900 อะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับขึ้นมาใหม่เพราะว่าคนที่มาจาก rank ปลายๆ 5,000 อ่ะเขาก็รีกลับมาตรงนี้เหมือนกันใช่ไหม มันก็นะก็สู้ค่อนข้างยากนิดนึง โอเคก็ประมาณนั้นนะสำหรับทีมผมก็แน่นอนว่าเมลคีที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนแล้วล่ะคลิปของเมลคีว่าหลังจากที่ลอง skill มาแล้วไม่ต้องออก skill ของเมลคีหรอกเอามันมายืนลดต้านทานฝ่าตัวพอละแล้วก็เอา damage ที่เหลือยัดไปก็จบก็โอเคนี่ก็เป็นทีม PVP ของผมที่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ setting skill ใหม่แล้วก็ยอนที C6 โอเคเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับก็คิดถึงช่องผมก็คิดถึงการพากย์ PVP ก็กดติดตามกันเอาไว้ได้หรือว่าคลิปความรู้ช่วงนี้ช่องผมก็มีทางทำออกมาแล้วเหมือนกันก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจริงๆละบ๊ายบายครับ